รีวิวนาฬิกาสมาร์ทวอทช์ หน้าจอ โอ้ยลายทำถ่ายมองไม่เห็นเลย โอ้ยลายทำถ่ายมา มองไม่เห็นเลยอะ ลองจะรีวิวกับเขาเป็นหรือเปล่า อันนี้มันเล่นอะไรนะ มัน วัดการเต้น หัวใจชีพจร ฟังเพลงได้ เป็นนาฬิกาได้ แล้วก็ ถ่ายรูปได้ แล้วก็ตั้งนาฬิกาปลุกได้ โอสมาปิ เครื่องนี้หลักร้อยแต่คุณภาพคับกล่อง เพิ่งสั่งมาใหม่ๆ ก็งุมๆซาวๆ <laughs> ก็งุมๆซาวๆเล่นนะคะ แค่หลักร้อย ได้ขนาดนี้ถือว่าคุ้มวัดอุณหภูมิได้โทรเข้าโทรออกได้ ว่าไม่อยากจะเซต มีแอป Facebook ด้วยนะ นี่ข้างบน จิ้ม โอ้ยจิ้มไม่ไป จบการรีวิว จิ้มไม่ไป จบการรีวิว <laughs> โอ้ยเฮ็ดว่าในเป็นได้จ้ะเพิ่งเอามายังไม่ได้ลองเล่นเลย มันก็ ทีแรกซื้อมาจุดมุ่งหมายนะ แค่จะมาใส่ดูเวลา แต่คุณภาพของมันคาบกล่อง โทรเข้าโทรออกได้เห็นไหมเนี่ย อันนี้ รายชื่อคนที่ติดต่อนะ แล้วก็โทรศัพท์ แล้วบันทึกการโทร อันนี้ยังไม่เมมชื่อนะ นี่เบอร์โทรเพื่อที่จะโทรออก กดแล้วก็โทรออกได้เลย นี่โทรเข้าโทรออกรับสายได้นะคะ ไม่ใช่ขี้ๆนะ ไม่ใช่ขี้ๆไม่ใช่ขี้ๆนะ โทรเข้าโทรออกได้ ในราคาหลักร้อยนะ แต่เราอ่ะยังเล่นไม่เป็นหรอกรายชื่อ เมมรายชื่อได้นะ นี่ มันจะบอกว่ารายชื่อ แล้วก็ บันทึกการโทรว่าโทรออกเท่าไหร่เท่าไหร่ อันนี้ต้องใช้เวลาศึกษานะคะ หลักร้อยแต่คุณภาพของมันคับแก้วจนล้นแก้วบึงหวังออกบึงหวังออก แต่คนเล่นก็ยังเล่นไม่เป็นค่ะ คนซื้อนาฬิกาเครื่องหนึ่งหลักร้อย แต่ใครเล่นลูกเล่นไม่เป็น คุณก็ได้แค่ดูเวลา แต่คุณเล่นเป็น คุณก็ได้ Facebook โทรเข้าโทรออกวัดอุณหภูมิร่างกายอุณหภูมิ วัดชีพจรการออกกำลังกาย มันก็สัมมปินะคะ แล้วก็ถ่ายรูปนะคะ ดูปฏิทินได้นะคะ เนี่ยค่ะ ดูปฏิทินได้ วันนี้วันที่เท่าไหร่เราก็ดูไปนะคะ แล้วก็เล่นอะไรอีกได้อีกนะ กดหัวมุมนี้มันก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆนะ คุณเพื่อนๆ อันนี้ เดี๋ยวนะ กล้องเดี๋ยวดูกล้องโทรศัพท์ไม่ได้เชื่อมต่อ ถ้าเราเชื่อมต่อนี้นะ มันเชื่อมต่อด้วยบลูทูธมันก็จะถ่ายภาพได้ มันจะมี QR code มาให้สแกน แล้วก็เซตข้อมูลเข้าไปในมือถือนะ เป็นโทรศัพท์ที่ว้าวๆมากๆเลยสมาร์ทวอทช์ใครสนใจเดี๋ยวแปะตะกร้าให้ดูนะคะ มันเล่นได้เยอะมากเลย อันนี้ชีพจรเนี่ยค่ะ การเต้นหัวใจ เวลาออกกำลังกายก็ใส่นะคะ มันก็จะวัดการเต้นนะคะ เริ่มวัดมันจะบอกให้เริ่มวัดนะคะ แต่เราไม่ได้ใส่นะคะ เรามารีวิวว่ามันเล่นอะไรได้มั่ง แล้วก็ต้องใช้เวลาศึกษานะคะ เพราะว่าเพิ่งได้มา2 วัน เราก็งุมงุมสาวๆอยู่ค่ะ เราก็งุมงุมสาวๆ เรายังเล่นไม่เป็นนะคะ ถ้าใครอยากได้นาฬิกาที่ไม่ใช่นาฬิกา นาฬิกาที่ไฮเทคโนโลยี ถ่ายรูปโทรเข้าโทรออกได้ ดูเวลาวัดคลื่นหัวใจตั้งปลุกได้ ถ่ายรูปได้นะคะ คุณเพื่อนๆ เมมชื่อได้เล่น Facebook ได้นะคะอันนี้นะคะเขามีที่ชาร์จมาให้แปะ อันนี้ก็แปะตรงนี้ค่ะปั๊บเห็นไหมชาร์จ แล้วก็เสียบชาร์จเลย นี่ <laughs> เลิศแบตหมดก็ชาร์จนะคะ มีที่ชาร์จให้ด้วย เลิศใครอยากได้เดี๋ยวปักตะกร้าให้นะคะ คุณเพื่อนๆ บ๊ายบาย